ตอนนี้ขบวนขนย้ายของเราก็มาถึงบ้านหนองทนามแล้วนะครับ ตลอดการเดินทางนะครับเราไม่ได้ให้ดูบรรยากาศนะครับ เราก็จะให้ดูตอนถึงเลยแล้วกันนะฮะ ครับ ผมวิ่งตามหลังมาประมาณห้านาทีนะฮะ ตอนนี้ รถ ขนถึงบ้านแล้วรถขนไม้ ขนสังกะสีถึงบ้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะเจอกันตอนนี้นะฮะ เจอแล้วนะครับณโคกหนองนา โนนนาใหญ่ของน้องกันเกลานะครับ มาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้ก็จอดรถจอดอะไรเรียบร้อยนะครับ รอแค่ว่า ขนลงนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานไปกินข้าวเอาแรงนิดนึงก่อนนะครับ เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวก็เกษียณอายุราชการแล้วโอ้ ไม่ใช่ราชการสิครับ เกษียณอายุรัฐวิสาหกิจแล้วนะครับก็เลย ต้องเตรียมไว้หน่อยนะครับวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งนี่ น้ำเต็มแล้วนะฮะ โดยเฉพาะ คลองไส้ไก่นะครับน้ำเต็มเรียบร้อยเดี๋ยวไปเดินดูนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ทีมงานก็เอา รถ ไม้บ้านเก่าที่ผมรื้อมามาจอดไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ ขนลงครับ เลี้ยงนี้ก็จะ ทำ นั่นนี่เล็กน้อยนะครับ ทำชิงช้า ให้หลานๆเล่นนะครับทำ ที่พักอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคลองไส้ไก่นิดนึงที่ขุดไว้นะครับ น้ำเต็มครับ ต้นไม้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะปลูกต้นไม้เลยนะครับเพราะผม ถือโอกาส พกต้นไม้มาด้วยนะครับส่วนกล้วยก็ ตัวไหน สมบูรณ์ก็รอดนะครับตัวยังไหนยังไม่สมบูรณ์ก็อาจจะต้อง เอามาเปลี่ยนนะครับแต่นั้นก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้ปลูกไม้เต็มพื้นที่แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ใช่ไม้โครงการนะครับนี่เป็นไม้ส่วนตัวทั้งนั้นนะครับ ก็อาจจะ เละนิดหน่อยนะครับแต่ก็เป็นสภาพที่ดีนะครับยังเป็นสภาพที่ดีอยู่นะครับนี่คือ หลังจากผ่านฝนมา สามสี่ ครั้งติดต่อกันนะครับ
ยะ
นี่ฮะ บรรยากาศโคกหนองนาของผมนะครับ ก็ แล้งไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่ขนาดกล้วยนะครับเนี่ย นะกล้วยนะครับ ส่วนที่ปลูกไว้ฝั่งนั้นก็โอเคนะครับ ก็พอดูได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูต้นไม้สักหน่อยนะครับ ว่าที่ปลูกไว้เป็นยังไงนะครับ ก็จะปลูกเสริมในส่วนที่ปลูกได้นะครับ โอ้โหนี่ ดินนี่เห็นอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมนี่ครับ แต่ว่า เหยียบไม่ได้เลยนะครับนี่ <laughs> โอ้โห ตรงนี้น้ำเต็มนะฮะ นี่บ่อนี้น้ำเต็มแล้วนะครับ แต่ไม่ใสนะครับ ยังไม่ใสนะครับ ก็ต้องปรับปรุงนิดนึงฮะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ทีมงาน น้องๆหลานๆกินข้าวก่อนนะครับ ทำงานหนักมาทั้งวันนะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เสร็จจากก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็น สามดาวสันจะกินสามดาวก็จัดให้นะครับ นี่ฮะ ยังไม่เขียวขจีเท่าไหร่นะครับ ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า จากน้ำขุ่นนะครับ ผมกับหลานชายก็ปลูก ปลูกอะไรนะเมื่อกี้เขาปลูกยังพ่วม กกจานกกยัง ต้นจานกับต้นมันปลานะครับ กันเกลานะครับ นี่ฮะ จานเหลืองนะครับ นี่ฮะ กับกันเกลานะครับ ไว้ข้างหลังรถลุงเลย ส่วนทีมงานลงไม้ก็ลงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เอาแช่น้ำไว้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแรงนี้ก็ ปลูกสร้างกันครับ โอ้ต้นสุดท้ายวะนั่น โอ้ ก็สุดท้ายครับเนี่ย จบเลยให้ อือหือ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณญาติญาตินะครับ โดยเฉพาะขอบคุณพี่นิพนธ์นะครับ จาก พี่บุญมังสาหารนะครับ ที่ ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตาม ช่องบ้านกลางพยอมของน้องกันเกลานะครับ จะได้เห็นกิจกรรมของ โคกหนองนานนนาใหญ่ของน้องกันเกลานะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็ไป สันทนาการกันเล็กน้อยครับ ก็จะมี เป็ดมีเครื่องดื่มนะครับ เป็นการขอบคุณทีมงานนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เขาสิเอาตัวใดเลยเฮ็ดเสาป้ายนี่ เสาป้าย โคกหนองนาไหมฮะ
โอ้ยยังอยู่พูนกองอยู่พูนอยู่
บ่ บ่
ไม่แปลไม่ไม่แปล
ตัวนี้มันใหญ่โพดบ่
คอยไปเฮ็ดเตียงซะขยายกัน เฮ็ดได้อยู่ ขอได้แผ่นยาวๆแผ่นหนึ่งคอยไปเฮ็ดโกบ
มันหอนหมองมันเลย